ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มกับผักเกษตรอ่อนพี่น้อง ยอดผักเกษตรพี่น้องนี่ ผักเกษตรอ่อนเลยพี่น้อง แล้วก็ได้ปลาสี่ตัวพี่น้อง ปลาทูพี่น้อง นี่สองตัวบวกสองตัวเป็นสี่ตัวพี่น้อง แล้วก็หมูกรอบพี่น้อง หมูกรอบทั้งอบทั้งทอดพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้องนี่ อาหารบ้านๆพี่น้อง อาหารแบบกินง่ายๆ อาหารอีสานเฮาพี่น้องนี่ ซุปหน่อไม้ส้ม ผักเกษตรอ่อนๆพี่น้องนี่ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้อง
มานั่งกับ
แม่น ทอดปลาทูเข้ากัน เข้ากันพี่น้อง กับช่วงค่ำๆพี่น้อง หาข้าวหาปลามากินนำกันพี่น้องนี่ ยายเพิ่นก็กิน
นั่งกินบ่
อิ่มแล้วครับพี่น้อง
นั่งกิน
แต่ว่าก็ขอซิม
เขาอบเขาทอด
หมูกรอบแน่ว่าซั่นพี่น้อง นี่
อบแล้วก็
บรรยากาศช่วงที่ค่ำๆ กินข้าวกับพ่อกับแม่พี่น้อง
เออ กินลงไป
กินลงไปมันย่อย ไฟวีมันย่อย
ได้ ยำให้มันแหลก มันเป็นหยัง ดูว่าแซ่บมาก เพราะว่าไปทางไผอะ ไปทางเน้มผู้ อาจารย์เน้มผู้เลย เน้มผู้แล้วกินทั้งของหลวงของปลาแล้วกินดีดี กินไว้ กินดีละ ทอดฮอทดอก ทอดไก่แล้วก็ใส่ถุง ใส่ห่อข้าวปลา เราอยู่ทางพุ้นเนาะ